สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการสอนสร้างเสานะครับ โดยขั้นตอนการสร้างเสานะครับ เราก็จะทำคล้ายๆตัวคานที่เราทำมาเมื่อกี้เลยนะครับ ก็จะมีการเว้นระยะ covering ทำ center เหล็กปลอก center เหล็กยืนนะครับ ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่จะมีการปรับค่าในส่วนของ Profile Dialog นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะบอกอีกทีนะครับ ตอนเราทำงาน ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะทำการวาดตัวเสาของเราก่อนนะครับ โดยเสาเรานะครับ ขนาดเป็น ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับ โดยเหล็กที่จะใช้นะครับ ก็จะเป็นเหล็กยืนจะเป็น ดี บี สิบสอง นะครับ และเหล็กปลอกหรือเหล็กรัดรอบนะครับ ก็จะเป็น อาร์ บี เก้า นะครับ เราก็จะใช้เครื่องมือ rectangle นะครับ วาดสี่เหลี่ยมที่มีขนาด ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับ ให้ได้แบบนี้นะครับ ต่อมาไปที่เครื่องมือ offset นะครับ วาดเส้นที่มีระยะเข้ามานะครับ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ คือเป็น covering ของเรานะครับ ต่อมานะครับ วาดตัว center line ของเหล็กรัดรอบนะครับ เข้ามาอีก สี่จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็น อาร์ บี เก้า นะครับ ต่อมานะครับ center line ของเหล็กยืนเรา เราใช้เป็น ดี บี สิบสอง นะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือจะเป็น หก มิลลิเมตรนะครับ บวกกับของเหล็กปลอกอีกครึ่งหนึ่งนะครับ อีก สี่จุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเป็น สิบจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เราก็จะลบตัว Surface สี่เหลี่ยมครับ ข้างในออก แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการวาดตัวเหล็กปลอกนะครับ เราจะ move ตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้ออกมาวาดข้างนอกก็ได้นะครับ หรือเราจะวาดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ คือขั้นตอนแรกนะครับ เราจะวาดเส้นตั้งฉากมานะครับ แนวตามแนวแกนสีแดงนะครับ เก้า มิลลิเมตรนะครับ เราก็จะลากไปมุมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้ได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะลบตัวเส้นที่เราวาดตั้งฉากเมื่อกี้นะครับ ออกนะครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราจะก๊อปเส้นนี้นะครับ ไปต่อเส้นที่เราลบไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ move มา control หนึ่งครั้งนะครับ มาวาง ทีนี้นะครับ สองเส้นนี้มันก็จะขนานกันนะครับ แบบนี้นะครับอ่ะ ทีนี้นะครับ ระยะเหล็กนะครับ งอมาตรงนี้นะครับ สิบสอง ดี ของเราใช้เป็น อาร์ บี เก้า นะครับ สิบสอง ดี ก็คือ หนึ่งร้อยแปด นะครับ มิลลิเมตร เราก็วาดมันเลยนะครับ ตามเส้นสีฟ้า หนึ่งศูนย์แปด มิลลิเมตรนะครับ เราก็จะลบเส้นเก่าออกนะครับ ต่อมาฝั่งนี้นะครับ ทำเหมือนกันนะครับ วาดเส้นลงมาในแนวดิ่งนะครับ อีก หนึ่งร้อยแปด มิลลิเมตรนะครับ ทีนี้นะครับ คลิกที่เส้นนะครับ รัวๆสามครั้งนะครับ ให้เป็นสีฟ้าทั้งหมดนะครับ เราก็จะทำระยะงอนะครับ คลิกขวานะครับ ไปที่ บี แซด Convert to นะครับ และไปที่ Polyline Arc Corner นะครับ เหมือนเดิมครับ ระยะงอเรา สอง ดี นะครับ ก็จะเป็น สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ต่อมาเราใช้เป็น อาร์ บี เก้า นะครับ เราก็จะไปดึงข้อมูล อาร์ บี เก้า ใน Profile Dialog ของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะกด Build Along Path นะครับ เราก็จะได้ตัวเหล็กปลอกของเรานะครับ ต่อมานะครับ พอเราได้เหล็กปลอกของเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการวาดเส้นลายนะครับ หนึ่งเส้นนะครับอ่ะให้ตัดตรงหน้าตัดเหล็กไว้นะครับ เพื่อเราจะทำการ make group นะครับ เราจะกดที่เส้นที่เราวาดไว้นะครับ แล้วก็ตัวเหล็กปลอกของเรานะครับ คลิกขวานะครับ make group ไว้นะครับ เพื่อให้ตัวโปรแกรมของเราเนี่ยอ่านจำนวนได้นะครับ จากการ component นะครับ ต่อมานะครับ พอเรา make group เสร็จแล้วนะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ เราเลือกที่เหล็กปลอกนะครับ คลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ make component นะครับ ต่อมานะครับ set component นะครับ เราก็เลือกจุดนะครับ ที่เราต้องการให้มันวิ่งไปตามแนวแกนนะครับ และคลิกซ้ายสามครั้งนะครับ แล้วก็ create นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะวาดตัวเหล็กยืนนะครับ ออกมานะครับ ทั้งสี่จุดเลยนะครับ ต่อมาเหล็กยืนเรานะครับ เป็น ดี บี สิบสอง นะครับ เราก็จะไปดึง ดี บี สิบสอง เราออกมานะครับ เราก็จะเลือกเส้นที่เราวาดไว้นะครับ ทั้งสี่อัน build along path นะครับ เราก็จะได้ตัวเหล็กยืนของเราแล้วนะครับ สี่อัน นี่จะเป็นการทำ assembly ของตัวเหล็กยืนของเรานะครับ เราก็จะเลือกเหล็กยืนทั้งสี่อันนะครับ แล้วก็เหล็กปลอกนะครับ เปิด Assembly ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ Auto Assembly from Selection นะครับ ให้มันดึงข้อมูลตัวเหล็กของเรามานะครับ ทีนี้พอได้แล้วนะครับ เราก็จะไปที่ Component นะครับ เราก็จะปรับอันนี้นะครับ ติ๊กเป็นช่องแรกนะครับ ต่อไปนะครับ ระยะ at ของเหล็กปลอกเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็คือ ยี่สิบ เซนนะครับ ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับ ต่อมานะครับ เราก็ดูที่รูปนะครับ มันก็จะโชว์เหล็กของเรานะครับ เหล็กเสา ทีนี้ครับ เราก็จะมาลองวาดนะครับ อันนี้นะครับ เราก็จะลองวาดในส่วนของเหล็กเสาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ อ่า พอเราได้แล้วครับ เสาเรามันจะอยู่ในแนวดิ่งนะครับ เราก็จะมีปัญหาในการวาดในแนวดิ่งนะครับ ก็คือตัวเหล็กปลอกของเรา มันจะไม่วิ่งขึ้นในแนวดิ่งนะครับ แบบนี้ ถ้าเราไปที่ Component นะครับ คลิกติ๊กตรง Stay Vertical ออกนะครับ แล้วก็เอาตรง Horizontal ออกนะครับ ตรงนี้ สองจุดนะครับ คือตรงนี้นะครับ Stay Vertical นะครับ แล้วก็ Horizontal ตรงนี้ออกนะครับ เราก็จะมาลองวาดใหม่นะครับ อันนี้นะครับ เราก็จะได้ตัวเหล็กปลอกนะครับ ที่วิ่งตามในแนวดิ่งนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็เวลาเราเอาไปใส่เสานะครับ ตรงนี้ อ่า เราก็จะมาลองวาดนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของเสาเรา ตรงเสานะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีระยะทาบนะครับ ของตัวเสานะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็น สี่สิบ ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ สี่สิบ ดี เราก็จะไปปรับนะครับ ตรงค่า ตรง N นะครับ setback นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เป็น สี่สิบ ดี นะครับ dimension ก็คือ เก้า นะครับ สี่สิบ สี่สิบ เท่าของ dimension เรานะครับ ก็คือ สามสิบหก เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นลบ สามสิบหก นะครับ ลบ ศูนย์จุดสามหก นะครับ ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะดูรูปที่โชว์ออกมานะครับ มันก็จะเป็นด้านท้ายนะครับ มันก็จะมีระยะทาบนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ยื่นออกมา สามสิบหก เซนนะครับ ต่อมานะครับ ตรงหัวตรงนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ เหล็กตัวแกนเหล็กเสานะครับ มันจะวิ่งลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็จะดัด ดัดงอนะครับ เป็นตัว L นะครับ ตรงนี้ แต่คือถ้าเราจะทำการดัดนะครับ มันก็จะเสียเวลานะครับ เวลาเราประมาณราคา เราก็จะให้มันวิ่งตรงๆไปเลยนะครับ คิดเผื่อไว้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เราก็ให้มันลงมานะครับ หกสิบ เซนเลยนะครับ ให้เท่ากับตัวตอม่อของเราเลยนะครับ เราก็จะไปเซตที่ตรง start setback นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เป็นลบ ศูนย์จุดหก นะครับแล้วเราก็จะมาลองวาดใหม่นะครับแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัวเหล็กเสานะครับ ต่อมานะครับ พอเราจะวาดในส่วนของเสาชั้นสองนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวเหล็กของเรานะครับ มันตรงนี้จะเลยออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ เหล็กเรามันจะเลยออกมานะครับ เราก็จะปรับตรง end setback นะครับ กลับนะครับ ให้กลับไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ตรง component นะครับ ตรงนี้อ่ะเราก็จะปรับเหล็กปลอกนะครับ ให้เว้นระยะไว้นะครับ หัวท้ายสัก สิบห้า เซนนะครับ ตรงนี้อ่ะแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของเหล็กเสานะครับ ตรงนี้นะที่มีระยะทาบ สี่สิบ ดี นะครับ แล้วก็ลงมานะครับในเสาตอม่อนะครับ ตรงนี้ ครับ ในส่วนของ การทำเหล็กเสริมเสานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือจะทำเหมือนตัวเหล็กคานของเราเลยนะครับ แต่แค่ว่านะครับเรา ต้องไปปรับตัว component นะครับของเหล็กปลอกนะครับ โดยการ ติ๊ก stay vertical ออกนะครับ แล้วก็ horizontal ออกนะครับ เพื่อให้เหล็กปลอกเรานะวิ่งในแนวดิ่งได้นะครับ ที่เหลือก็จะทำในส่วนทำเหมือนในส่วนของเหล็กคานเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับขอจบการทำแต่เพียงเท่านี้นะครับ